สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียเอนะครับบอลประจำวันเสาร์ที่5มีนาเนาะ วันนี้คัดเด็ดมาเลย3คู่นะครับ ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะวันนี้ไปที่ คู่แรกไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ เลสเตอร์จะเปิดบ้านพบกับเมียของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ2ทีมนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มสวนทางกันนะ เลสเตอร์เนี่ยพวกตัวหลักเริ่มกลับมาละ วาร์ดี้ก็เริ่มลงมายิงเรื่อยๆนะครับสวนทางกันลีดเลยโอ้โหฟอร์มร่วงจนต้องปลดโค้ชอ่ะ คุณเปียโซ่อ่ะออกไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่านัดนี้ ลีดจะปรับสไตล์ไหม เพราะว่าบางทีลีดมันเป็นพวกเปิดหน้าแรกเนาะมาดูขุมกำลังตัวหลักของจิ้งจอก สยามกันนะครับกลับลงสนามไปแล้วนะครับได้ยังทำประตูได้อีกนะครับทีนี้ได้ลงต่อเนื่องไปเลยนะครับ วาร์ดี้โอ้โหกลับมาก็เริ่มยิงเลยเริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผ่านมา5เกมหลังทุกรายการเลสเตอร์แพ้เกมเดียวเท่านั้นและ2เกมหลังเนี่ยชนะติดเลยเนี่ยเป็นเกมเยือนทั้งหมดด้วยโอ้โหไปเยือนเก่งนะเราเนี่ย นะครับเกมเหย้าก็ถือว่าแพ้ยากมากๆของเลสเตอร์นะ5เกมหลังสุดคือแพ้สเปอร์แค่ 2-3 เองแค่เกมเดียวนอกนั้นนี่คือเสมอกับชนะหมดเนาะฝั่งทีมเยือนลีดไม่ต้องพูดถึงเลยฟอร์มร่วงเหลือเกินนะครับ แพ้โอ้โหคือนัดหนึ่งลีดต้องโดนยิง 2-3 ลูก up นะครับ ออกทะเลไปไกลมากแล้วตัวเก่งอย่างแพทริกแบมฟอร์ดกับเควินฟิลิปก็ยังกลับมาไม่ได้นะวันนี้บอกเลยว่าลีดก็คง คือเปลี่ยนโค้ชก็จริงอ่ะแต่ว่านิสัยสไตล์เดิมของนักเตะคือเปิดหน้าแรกนะไม่รู้จะแพ็กเกมเซตยังไงนะครับแล้ววันนี้เปิดโตโค้ชใหม่ด้วยผมว่า เลสเตอร์เปิดมาในราคาครึ่งลูกอ่ะเล่นในบ้านเลสเตอร์ด้วยวันนี้น่าจะเลสเตอร์น่าจะผ่านนะครับในวันนี้คู่แรกขอฟันธงให้เลสเตอร์เนาะผ่านลีดแน่นอนนะครับ คู่ที่2โยกกันไปที่บุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิก พบกับบาเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ คู่นี้ ถือว่าฟอร์มก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ ถือว่าใกล้เคียงอะไรบาเยิร์นต่อมาครึ่งลูกครึ่งต่อเยอะนะ ลูกครึ่งด้วยนะ บาเยิร์นเจ้าบ้านเนี่ย ผลงานถือว่าตามทรงชื่อชั้นนะครับศักยภาพทีมก็อยู่ ในควรที่ควรจะเป็นละก็อยู่ใน ลุ้นแชมป์เนาะยังเป็นทีมจ่าฝูงอยู่เพราะว่า10เกมในลีกหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยได้8นัดนะครับ ขณะทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผลงานโดยรวมแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกันนะ6เกมในลีกหลังสุดเนี่ยเก็บมาถึง5นะครับชนะ5นัดเลยนะ โอ้แต่วันนี้เลเวอร์คูเซ่นเองเนี่ย ต้องมาบุกบ้านจ่าฝูงเนี่ยแต่ศักยภาพแล้วก็ดูว่าแข็งแกร่ง พอๆกันนะ แต่เกมนี้มองว่ามันก็ไม่น่าง่ายเหมือนกัน ที่จะให้ลุ้นเจ้าบ้านเก็บ3แต้มนะครับด้วยสกอร์ที่ขาดได้เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยกำลังบอกว่าลงตัวแข็งแกร่งแล้วก็ถือว่าเข้าขาฟอร์มลีกถือสุดยอดมากนะครับทั้งลีกทั้งบอลถ้วยถือว่าเจ๋งมากนะครับ วันนี้เลทเปิดมาลูกครึ่ง ผมว่าไม่น่าเกินลูกนะครับบาเยิร์นไม่น่าจะเกินลูก วันนี้ขอฟันธงให้เลเวอร์คูเซ่น มายันเสมอไม่ก็แพ้ไม่เกิน1ลูกครับผม ไปกันที่คู่ที่3นะครับคู่ดึกเลยโยกกับที่ลาลิก้าสเปนครับระหว่างเรอัลมาดริด กับเรอัลเซโดโซเซดัดนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ กินกันไม่ค่อยลงนะช่วงหลังๆเนี่ยเสมอจะเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็ จะเป็นแต่ว่าก็จะมีฝั่งมาดริดที่จะชนะเยอะหน่อย ครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดผลงานโดยรวมช่วงหลังเนี่ยถือว่าผลงานก็ยังไม่ถึงกับดูขี้เหร่อะไรนะเพราะ5เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันชนะ3เสมอ2นะครับ ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัดนะครับผลงานก็บอกว่า ก็ใช้ได้นะครับไม่ถือกับขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเพราะว่า4เกมหลังสุดเนี่ยชนะ3นะครับ แต่เกมเนี้ยโซเซดัดเองต้องบุกมาเยือนทีมจ่าฝูงเนี่ยก็มองว่า ไม่ได้เป็นงานที่ง่ายนะเพราะว่ามาดริดก็ฟอร์มแกร่งในบ้านอยู่แล้วนะครับทางด้านทีมเยือน แม้ฟอร์มลีกช่วงหลังเนี่ยผลงานจะดูกระเตื้องขึ้นมาแต่ถ้าเทียบดูแล้วจาก ทั้งฟอร์มทุกอย่างเนี่ย ศักยภาพนักเตะเนี่ยมองว่ายังเป็นรองกับของมาดริดอยู่หลายหลายก้าวอยู่นะ วันนี้มาดริด เปิดราคามาที่ ประมาณครึ่งลูกครึ่งควบลูกใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ประมาณครึ่งควบลูกนะครับหรือว่าลูกเนี่ย วันนี้ก็ยังมองว่าเฮงมองว่ามาดริดน่าจะชนะน่าจะผ่านอยู่นะครับครึ่งควบลูกหรือ1ลูกเนี่ยให้เล่นเจ้าบ้านมาดริดไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลัว แล้ววันนี้ ขอฝาก กิจกรรมของยูฟ่า147ด้วยนะครับก็